ต่อได้เลยค่ะ แชร์โพสต์หรือยังวะเนี่ย
อืมลานเที่ยงเตียงเลย สวยพี่สวยไม่คิดเลย
เห็นปะเนี่ยนะ กางเกงสเวตเตอร์ขายาวค่ะลูกค้า
เปิดไมค์ยังไม่เปิดไมค์เลย
ลูกค้ากางเกงสเวตเตอร์ขายาวนะคะ อุ้ย ป้าย Simbra
ตัวอะไรเป็นไงยักษ์โคก
สองพันเก้า
ตัวอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกคลานไว้ก่อน
ร้านเรา
รู้อยู่
อ่านไม่ค่อยออกหรอกยี่ห้ออะไรบ้าง
อะไรไม่รู้พี่
อาร์ บี เอ็กซ์ อะลูกค้ามันเป็นแบรนด์แหละ
เนี่ยแบรนด์อะไรเนี่ยตากออกนะลูกค้า
มันแบรนด์เหมือนแบตละมั้ง
อ่า
แขวนได้ไหม
แควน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  ช่วยพี่
กางเกงสเวตเตอร์ขายาวนะคะลูกค้าไอ้อย่างเงี้ยลมหนาวเริ่มมาแล้วเป็นผ้าสเวตเตอร์นะคะเป็นผ้าสเวตเตอร์
แควนปะ
เอ็ดดี้เนี่ยแบรนด์แน่นอนเพราะว่าเมื่อกี้นี้ขาสั้นก็เห็นเจอขายาวเข้าไปใส่ได้ทั้งหญิงชายนะกางเกงสเวตเตอร์นะคะลูกค้า
นี่สวยมาก
สองพันเก้าร้อย บาท ลูกรีวิวส่งฟรีวันนี้มีโปรด้วย
เราดูไปพร้อมกันนะลูกค้า เพราะข้างในไม่รู้เหมือนกันอุ้ยสวย
ไม่รู้เหมือนกันอะ
สวย
เห็นพร้อมกันตัวนี้เป็นป้าย Simbra นะคะลูกค้า สวยเนาะ
สวยปุ๊บพี่มี
อะไร โปโลเหรอ
ปุ๊บมีเออนี่สวย
โปโล เห็นก่อนแล้วนะว่าโปโล
มีตัวหนังสืออะลูกค้า
โปโลที่ขาก่อนเหรอ
เอ้ยสวยนะพี่เนี่ยอ่า
ใช่ใส่สบายๆนะคะลูกค้า
ใส่ ครับพี่ โอนาวี
บางตัวเป็นขาจ้ำบางตัวเป็นขาปล่อยนะคะเหมือนเดิม
เหมือนเดิมขะคาเหมือนกัน
เหมือนเดิมครับผม
ขะคานะฮะ
พระ พระขา เออ
เก็บ
พระแบน
อี อันนี้แถม อันนี้เขาแถมให้
ขาจ้ำขาปล่อยก็มีนะก็ที่ออกขาจ้ำเยอะดี ขาปล่อยเจอขาปล่อยบ้างปะ
โอ้สวยนะเนี่ย เฮ้ยไม่คิดเลย
ขาใหม่นะ
ไม่มาก
ขาจ้ำขาปล่อยเลย
ร้อยหนึ่งซื้อว่า
เออขายกันตรงนี้เหรอ
ขายจังนี้เลย
กางเกงสเวตเตอร์พวกนี้พี่ใส่ทำงานได้แล้วก็ใส่เที่ยวได้ด้วยนะคะตัวเนี้ยวัยรุ่นกำลังฮิตเนี่ยตัวนี้ขาปล่อย
สวยมาก อืม อย่าไว้เร็วเลยทองเยอะแยะซื้อจากลูกค้า
เนี่ย วัยรุ่นบ้านเรา
ตัวละร้อยตัวละร้อยบอกให้ลูกค้าเปิดไม่ได้
เนี่ยกางเกงสเวตเตอร์ผู้ชายชายหญิง
ขี้เกียจยกตัดให้หน่อยเด้อตัดได้ครับไม่เป็นไร
ถ้าใส่สบายๆนะคะลูกค้ากางเกงสเวตเตอร์ขายดีนะเมื่อกี้
ใช่มันไม่หลอนนะใส่แล้วไม่หลอนนะ
นี่ผู้หญิงก็ใส่ได้เนี่ยขาจ้ำ พี่โต้งมันแปะเองด้วยเหรอตัวเล็กอ่ะ
ป่าไปตรงแปะให้
ไม่ต้องแปะ
อ๋อหรือว่าอาหาร
งานใส่
ดูกันสองคนเหมือนเดิมนะวันนี้ไปกันสองคนใช่ไหมล่ะ สองคนเหมือนเดิมนะ
ไม่ขายมั้ง
โพลิสเตอร์ค่ะตัวนี้น่ารัก
มาร้านนอนหลับ <laughs> อาดิดาสโอ้ยใหม่มากอาดิดาสไม่คิด
ดีดัด
อาดิดาสอาดิดาส สวย
ไม่กรึบ
โอ้ยนี่อาดิดาสเยอะ
ลูกค้าสวยนะป้าย Simbra สวยนะ โพลิสเตอร์อีกแล้ว
เออโอเคอยู่หาร สวย
เนี่ยแบรนด์แน่นอนเอ็ดดี้เนี่ย
โปโลป่ะพี่
โปโล อะไรอ่ะ
เออโปโลนี่ P O L O โปโล แบรนด์โปโลมีแบบนี้ด้วยเหรอพี่
ก็เห็นไหมล่ะ เมื่อกี้ก็โชว์โชว์ขาอยู่โปโลตัวเบลเลอร์นี่ขามีแบบนี้อะไรของมึงวะ เนี่ย เอาหายไปไหนแล้ววะ
โน่นสีนู้น สีเนี่ย
นี่โปโลเออ นี่ตัวนี้ขาจำลูกค้า ขาจำน่ารัก
นี่ต่อไก่พี่
เห็นขาปะ ไม่เห็นเหรอ
ถอยถอย
อ๋อลูกค้าไม่เห็นขาใช่ไหม
ถอยไม่เราถอยไม่พอพี่
เอาเราถอยเหรอเดี๋ยวหนูถอยกล้องก่อนพี่ไม่เห็นขาไม่ได้ยินเสียง
อ่า
เอาไอ
แบตหมดอ่ะ
เออ
อะไร
เออหนูถอด ได้ยินยังคะพี่ติดปะอันนั้นติดปะ
ติด
โอ้โหโสภาปิดเสียงดิ ไม่ได้ยินเสียงเนาะพี่เนาะโอ้ยตายขอบคุณค่ะที่แจ้งมาเดี๋ยวหนูต่อให้เอาสักปัดปะ ปิดเสียงหน่อย เปิดปะ
มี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 
แบตหมด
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 เอาให้ไอ
กางเกงสเวตเตอร์นะคะมีทั้งขาจ้ำขาปล่อยลูกค้า
เอาไปให้ไอตู้ชาร์จไอไฟชาร์จพี่อยู่ในกระเป๋า
สวยนะตัวนี้ป้าย
เอามา
Simbra นะคะใส่แบบว่า chic chic cool cool สบายๆเนาะ
เอ้ยกาชาร์จเลยก็ได้
ใส่กับหมวกเบสบอลได้เลยหรือว่าจะแบบหมวก bucket นะคะลูกค้า เสื้อยืดตัวหนึ่งเนาะ นะคะวัยรุ่นกำลังฮิตนะตัวนี้กางเกงสเวตเตอร์นะคะลูกค้า
สวยมาก
ตัวนี้เป็นขายาวล้วนนะลูกค้ามีทั้งขาจ้ำขาปล่อยค่ะตัวนี้ซาร่าค่ะ นี่ทรงก็จะประมาณนี้
อ่านไม่ออกผ่านมาก่อนแต่อ่านออกแชมเปี้ยน นี่ แชมเปี้ยนแชมเปี้ยนอันนี้โอนาวี
เออ ได้รู้แค่นี้
ดูกัน
รู้แค่นี้
จำตัวหนังสือ โอ แอล ดี อ่ะ โอนาวีแล้ว
รู้แค่นี้ มันจะต้องเป็นแบรนด์อะไรสักอย่างแล้วแหละ
อุ้ย
แต่เราอ่านไม่ออกอะไรอีกอะ
มีโชว์ได้ป่ะตัวนี้
ไม่โชว์หรอ
สวยมาก
มันจะไอ้นี่ลูกค้าอีกแล้วมันจะบิดลูกค้าอีกแล้ว
จะบิดบิดบิดอยู่บิดอยู่ แชมเปี้ยนที่
ไม่สวยวะ
นี่แชมเปี้ยนที่สวยมากแต่มันไม่ใช่นะ
ค่ะ เฮ้ยหนูจะบอกนะ
ไม่ใช่ที่นี่
ซิมบ้าสวยนะ
นี่ป่ายแชมเปี้ยน
ออกผู้ชายเยอะด้วยลูกค้า คือจะบอกว่าสาวๆอ่ะจะใส่ทรงผู้
โอ้นี่ข้างล่าง
ทรงผู้ชายเพราะมันออกแบบโอเวอร์มันจะใส่แบบ boy ๆนะ
อุ้ยสวยมาก
ใช่ไหม เป็น cargo นะตอนนี้ลูกค้า นี่เป็น cargo ทรงนี้ เฮ้ยสวยลูกค้ากางเกงสเวตเตอร์ซิมบ้าสวย
ผ่านผ่านผ่าน
boy ๆใส่
โอเคใช้ได้เลย
เฮ้ยซิมบ้าได้ได้อยู
ใช้ได้ที่สุดเลย่
นี่ขาจำ
อยู่จะเป็นคนอ่ะ
อ่า
สวยพี่สวย
เป็นผ้าสเวตเตอร์นะพี่นะผ้าสเวตเตอร์นะคะผ้าแบบนี้นะ
ประมาณสิบ
เรียกบางคนเรียกผ้า cotton ใช่ไหม นี่ผ้าสีแดง boy ๆใส่ค่ะพี่ boy ๆตัวนี้ cargo นะ
นี่ขาวจัวขาวจัว
กระเป๋าผ้า
เออคาโกอองเจอ
ลูกค้าต้องไปรีดหน่อยนะนี่ตัวนี้ขารูดได้ด้วยเป็นจ้ำมาขารูดได้ค่ะ จ้ำที่ขานี่รูด บางตัวขาจ้ำบางตัวก็ขาปล่อยนะคะ ต้องไปรีดนิดนึงเพราะว่านางยับเป็นทรง boy ๆอย่างนี้ผู้หญิงใส่ได้ชายใส่ได้ค่ะ สวยนะ สองพันเก้าร้อยบาทนะคะลูกค้า
แชมเปี้ยนเท่าไหร่นะเสื้อสาว
พันเก้าเก้าสิบค่ะ พันเก้าเก้าสิบ เอส ดี ด้วยโลตัสด้วย ลูกค้าแจ้งป่ะ
สวย สวยพี่ช่วย
Love เขารักเราเขาบอก สวยนะลูกค้าซิมบ้าสวยนะผ้าใหม่ดีผ้าใหม่ดีค่ะ กางเกงสเวตเตอร์นะคะลมเย็นๆมาละกางเกงสเวตเตอร์ขายดีนะคะ อันนี้ใส่คู่กับเสื้อยืดไปลูกค้า boy ๆหญิงใส่ได้ชายใส่ได้จ้ะ
นี่ไงคู่กับแจ็คเก็ตไง
อะไรอ่ะเฮ้ยลูกค้าอยากดูสกีแจ็คเก็ตโอ้ตาย เดี๋ยวมีเวลาหนูจัดให้เลย
คู่กันแจ็คเก็ตแจ็คเก็ตนี่โอ้โหราคาก็ไม่เยาวยวนเท่าไหร่
ลูกค้าใส่นี่ใส่ขึ้นเหนือ
อืม อืม
แม่ ไม่ต้องไปเที่ยวต่างประเทศใส่ขึ้นเหนือนี่ ฝนตกน้ำเยอะขนาดนี้นะ ลูกค้าต้องจัดละ
อย่าหนาวเลยอะ
หนาวเหน็บ
น้ำแข็งเลยเกาะน้ำแข็งเลย
หนาวเหน็บเลย
ที่มักตกมาเลยแหละ
รอหิมะเข้ามาเหรอ
ใช่ประเทศไทยอะพี่
โหดจังวะประเทศไทยลูกค้า
พันปีตกมาที่หนึ่ง
น่ารักเนาะ วันนี้หวานเจี๊ยบ
แชมเปี้ยนโอ้โหนี่ดูตรงหนังให้ดู แชมเปี้ยน
ถ้าหนูว่าผ้าเขาใหม่นะ
น่ารักเอาอันนู้นอันนี้
หนูว่าผ้าเขาใหม่ดีนะเนาะผ้าใหม่นะโส
ก็ ไม่นะ ก็ไม่ขี้เลซะหน่อย
เอาสวย
สวยมากพี่ อันนี้โชว์แล้ว
เนี่ย สวยนะพี่ มันต้องใส่แบบนี้เนาะสาวๆอ่ะ น่ารักออก ไปไม่โชว์ละ ไปดีกว่า ใครเอาแจ้งนะส่งฟรีนะลูกค้ากดรับสิทธิ์ด้วยนะ กดรับสิทธิ์ด้วยนะ ชอบ ส่วนตัวชอบหนูว่าสวย ไปดีกว่า
ไอ้
รีบ
ลายเสือดาวป่ะ
กี่โมงแล้ว
สู้กับเสือดาวเลย
เปิดคริสต์มาสกับไอ้นี่สักลูกนะแชมเปี้ยนค่ะ เปิดสกินแชมเปี้ยนให้ลูกค้าหน่อย
เดี๋ยวจัดให้พี่จัดนี้เลย หมดอันนี้ก่อนเดี๋ยวเปิดให้
แหมมันต้องใส่คู่กับหมวกจริงอ่ะ
อืมก็ต้องใช้คู่กับหมวก
เนี่ยมันคู่กันจริงๆค่ะหมวกแก๊ปก็ได้นะ
ถ้าไม่คู่
กางเกงมันต้องแบบแชมเปี้ยนออกเยอะจังเลยอ่ะ แชมเปี้ยนออกดีมาก
ไนกี้แชมเปี้ยนอาดิดาส
อืม
เก็บปลาไปที่มีอยู่เก็บปลาตัวนึง
มันจะมีทั้งแบบของชายกับของหญิงนะพี่แชมเปี้ยนออกดี
อะไรแชมเปี้ยนอีกแล้ว แชมเปี้ยน
สีม่วงน้องโอสีม่วง
ขาวจั่ว
น้องโอเอฟหนึ่งกระสอบ
อืม ฝ่ายฟุตมาได้ไงเนี่ย ไม่ใช่เสื้อยืดแต่ฝ่ายฟุตมาเถอะ งานเก้าทูน
จิวเด่นยังมาเลย
โอนาวีเออกระโปรงนาวีกับ
นี่อะไร
นี่เยอะ
พุทธ
ฟุตฝ่ายฟุต
ใส่คู่กับเสื้อยืดลูกค้า โสภาระชอบโชว์
สวยที่สวย
ชอบอวด ของดีลูกค้า
อืม
สองพันเก้าร้อย บาทนะ สองพันเก้าร้อย ใครเอาสองลูกลดห้าร้อยนะอะไรนิวยอร์ก
พี่ อ่านว่าอะไรนะ
เอ็น วาย เหรอ
อืม ไม่ใช่พี่ มันบ่อยใช่
ใช่ เอ็น วาย
ไม่รู้ผ่านไปก่อนสวย
ไปแล้วรีบแล้ว
ป่ะ เล็บมา
นู่นละ
เห็นมือหน่อยนี่ไง
อืม
ออดี้ เป็นออดี้เหรอพี่
พูดโอ้ยจะพูด
ไปแล้ว สวยพี่สวย
ไปลูกค้าสเวตเตอร์ค่ะโกน่ารักมาก นี่ ออดี้ก็มา ไม่ใช่นะลูกค้า อืม ยืดอยู่
เอ้ยมุกหน่อยพี่ นี่
รีบอก
เงียบเงียบ
รีบอกกับรีไม่บอกนะลูกค้านี่รีบอกค่ะ ไม่เห็นมีอะไรที่บ่งบอกว่าเป็นรีบอกอ๋อนี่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 รีบอก
อืมเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมเจอเนี่ย แค่ปาก
พูดอะไร
แขวนเยอะไม่สวยนะลูกค้าบอกให้นะมันพอมัน
สวยนะเนี่ย
หนาเยอะ หนาทั้งนั้นเลย ลี่เออนี่ลี่
รีอะไร รีแรงเลอร์เนาะ
อืม ลี่ สกุลหนึ่ง
เฮ้ยเขาทำด้วยเหรอวะรีบอก
ก็
นึกว่ามีแต่กางเกงยีนเนาะ ความรู้ใหม่อีกละสวย บอยๆใส่ลูกค้าเก๋ๆสาวใส่ได้ชายใส่ได้จ้ะ
พุทธยังมาเลยพุทธ ไฟพุทธยังมาเลย
เฮ้ยวิกตอเรียก็มา Victoria's Secret เขาก็ทำ แม่ Victoria's Secret ปะ
อืม
วิกตอร์ นะ
นี่ไงแบรนด์นี้ก็มาอีกแล้วแบรนด์เสื้อผ้าเนี่ย
ชิลเด้น
ชิวเดส <laughs> เฮ้ยสวยพี่
แบรนด์เสื้อยืด
ไอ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 
ไอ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 
อะไร
ไอไปก่อนละ
อ่าน คิวเดนมาอีกแล้วเอ้ยทำไม แบรนด์นี้เขาทำอย่างนี้ด้วยเหรอ
ป้ายน้องแดงค่ะน้องแดงขาจำ
งัว
น้องแดงขาจำ
ฝ่ายพุทธจะไปที่เดิม
สวยออก มัดย้อม เอ้ยลูกค้าน่ารักนะเนี่ยมัดย้อม
แกป้าอะไร
มัดย้อมขาจำรีบอกรีบอกแคปป้าอะไรวะ
นี่บอก
ขาจำมัดย้อมเอ้ยสวยอะตัวนี้ เอฟค่ะ อ่ะลูกค้าป้าย Simbra แขวนให้พี่ตัวนึงพอแล้ว
พอแล้ว
โอ้โหข้างล่างบานเลยแขวนไม่ทันหรอ
ไม่ทัน
สีแดงอะ
ไปไม่ต้องคอยแล้วพี่
รีบอกอะ พี่มันไม่แขวนของหนูโชว์เลยป้ายนี้ป้าย Simbra นะคะ สองพันเก้าร้อยนะลูกค้านะ ลูกค้ารับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะ
เอาไปดูในลาวก่อน แฟนไม่ทัน
พี่มันเอาของหนูมาวางอีกแล้วรีบอกหนูมันก็ไม่แขวนดูสิ อ่ะดูที่ราวก่อนนะคะดูที่ราวก่อน
พี่วันเจี๊ยบ
อ่ะฝั่งสีหวานหวานนะลูกค้านะ
เฮ้ยคาโกน่ารักชอบเลย
ฝั่งสีหวาน อะไรอ่ะ
คาโกน่ารักพี่
คาโก้ใช่คาโก้น่ารักสวย
สองตัว
ฝั่งสีหวานเอาฝั่งสีเข้มแมนแมนนะคะ สองพันเก้าร้อย บาทใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะป้าย Simbra ขอบคุณมากเลยค่ะ